ผมผมขอคนหนึ่งนะวะ
ใครใครเราอยากฆ่าใครเดี๋ยวพี่เดินไปมอบเลยอยากฆ่าใคร
ผมขอสีเหลืองเลยวะ
ปาดมันซะปาดโอ้โหบอกสีเหลืองแล้วบอกสีเหลือง
เรียบร้อยคอนเทนต์
ไอเด็กทรยศ เออกูว่าแล้ว
ชัดเลย
เมื่อกี้ใครฆ่ามันอยู่ตรงหนูเลย
ชัดเลยอีกแล้ว
ชมพูหรือเปล่า
เราเจอตลอดเลยเราเจอตลอดเลยนะ
พี่อย่าอย่าโหวตหนูนะแพ้เลยนะ พี่อย่าโหวตหนูนะ
เจอเฮ้ยกูว่าแล้วตู่พบทอนี่เอง
มาใคร
ผมเจอสี อะไรวะสีม่วงเดินผ่าน
โอเคครับพี่พิมพ์
อ่ะสีม่วงพี่สีม่วง
ไม่ใช่ผมครับสีฟ้า
หนูว่าสีม่วงนะ
โอ้
ใช่ไหมเราเรายังเรายังเจอกันอยู่ใช่ไหมน้องเจ
ใช่
น้องเดิน
เจน้องเจเจส้มแล้วสีฟ้าเป็นเชื่อผมสีฟ้าเดี๋ยวเองเองต้องเชื่อต้องเชื่อผม สีฟ้าเชื่อผม เชื่อผมดิสีฟ้า ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสืบให้ฟังนะ โอ้ยทำไมไม่เชื่อ
เนี่ยอ๋อไม่
พี่พี่อิมพี่อิมทำเด็กทะเลาะกันจะด้วย
คือแบบเด็กเด็กเด็กแม่งแบบโน้มน้าวโคตรโน้มน้าวโคตรง่ายเลย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
รู้อ่ะ
ใส่ร้ายแหละ
ก็รู้ไงผมดูในยูทูบมา
โอเคจัดไปน้องเจอกัน
เราดูในห้องกล้องอ่ะมันจะรู้ว่าใครมุดท่อ
จัดไปน้องเจอกัน
ปิดไมค์พี่ปิดไมค์
ห้องไฟคือนรก ว่าแล้ว
สุลมุนสัตว์
หนูเจอตรงทางทางลงไปห้องไฟอ่ะตรงใกล้ๆแอดมิน
เราฆ่าใช่ไหมเราฆ่าใช่ไหม
ไม่ใช่พี่อย่า
ทำไมฆ่าแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
เออ เป็นเด็กโกหกใช่ไหมเด็กไม่ดีนะรู้ไหมเป็นเด็กไม่ดีนะแบบฆ่า
ตรงห้องไฟ พี่หนูเจอตรงห้องแอดมิน
โกหกอะ เราฆ่าใช่ไหม
ไม่ใช่พี่อย่า
เราใช้อะไรฆ่าเราใช้อะไรฆ่า
ใช้มีดหรือใช้ปืน
ใช้ลิ้น
พี่หนูไม่ได้
หรือใช้ลิ้น
ใช้มีดหรือใช้ปืน
พี่หรือเปล่าพี่เป็นหรือเปล่า
พี่พี่สีอะไรพี่สีอะไรพี่สีอะไร
สีขาวมันสีขาว
ไม่หมายถึงพี่อะสีอะไร
เออมันสีขาว
พี่อะสีอะไร
เอาก็สีขาว
สีขาว
ไม่อะแล้วเราเห็นใครบ้างเราบอกเบาะแสด้วยดีเราบอกเบาะแสได้ดีถ้าเราไม่ใช่เราเบาะแส
ไม่ ไม่มีใครเลยหนูเดินมาแล้ว มันก็เจอศพเลย
โอเคสีขาวเนาะ
อืมสีขาวพี่
โอเค
เหี้ยใคร
โอ้ยต้นเลยคนใส่ร้ายคนปิ้นป้อน
เหี้ย
แม่มึงไม่สงสารไม่สงสารน้องแบงค์เหรอวะ
มันไม่พูดอ่ะ
มันไม่พูดก็ผิดเหรอวะ โอเคเจอกัน
เกินไป
ฝากเลี้ยงลูกด้วย
มีเสียงเอ้ย <coughs> มีเสียงเอ้ยแปลว่ามีคนตายใช่ไหม เอาตรงไหนดีไปไปตรงไหนดี เออแถวนี้ป่ะนะ อีกแล้วอ่ะ <coughs> เอ้ยกูว่าแล้ว
ชัดเลย
เมื่อกี้ใครฆ่ามันอยู่ตรงหนูเลย
ชัดเลย อีกแล้ว
ชมพูหรือเปล่า
เราเจอตลอดเลย เราเจอตลอดเลยนะ
พี่อย่าอย่าโหวตหนูนะแพ้เลยนะ พี่อย่าโหวตหนูนะ
เจอสีอะไรบ้าง เจอสีอะไรบ้าง เจอสีอะไรบ้าง
ขออีกทีพี่อย่าบ่นหนูนะ
มันเจอสีดำกับสี
สีดำตายไปแล้วนะ
สีดำสีดำ
กับสีส้มเจอกันอ่ะ แล้วมันอ่ะมีคนหนึ่ง สีแดงสีชม
เฮ้ย เราเรายังไม่เจอกันเลยนะ สีแดงกูยังไม่เจอเลยบอกกูสีแดงเฉย
อ่ะนั่งตัดสีแดงบอกสีชมพู หรือเปล่า สีชมพูหรือเปล่า
ไม่ใช่
ยังยังไม่เจอกูยังไม่เจอสีเขียวเลยนะ
หนูถามอย่างนี้ใครมันจะบอกวะ
พี่อย่าโหวตหนูด้วยแพ้เลยนะ
พี่อย่าบ่นหนูพี่
โคตรชอบเลยว่ะ
พี่ขอโทษขอโทษอ่าพูดพูด
อ่ะพูดเราสงสัยใครล่ะ
น้องน้องเจว่าใคร
นะพี่
สีไหนสีไหน
ไม่รู้อ่ะสคริปต์
เฮ้ยน้องออย น้องออยเงียบเลยนะ น้องออยหรือเปล่าครับ
ไม่มีการถกเถียงอะไรทั้งนั้น
ทั้งสองคนเลย
ใช่น้องออยไหมจ๊ะ
ไม่เดี๋ยวผมสืบเองนะ อันนี้ไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะ
โอเคจัดไป ว่ามาโคนัน
ว่ามา
สีแดงอะไม่น่าใช่เพราะว่าสีแดง
เขาดู stream อยู่เขาดู stream อยู่
แดง อะสีมันเหลือใคร
<laughs>
ตอนนี้เป็นใส่สีชมพูกับสีฟ้า
โอเค
อ่ะชมพู
ว่าเอา
ชมพูจัดไปแก๊งมังกรฟ้า
ล็อกจัด
จัดไป
ไอ้สัตว์ เออยอด บินออกไปนอกอวกาศ
bye bye เผ่ามังกรฟ้าลาก่อนเผ่ามังกรฟ้า
ชนะไหม
ยัง
อุ้ย
เจอกัน
สีอะไรเนี่ย สีอะไรเนี่ย
เวยเลย
ใครเป็นวะ
ก็เราโหวตถูกแล้วไง
ปิดไมค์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 
ไม่อยากเข้าไปในห้องไฟเลยกูตายแน่เลย เฮ้ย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  ไม่อย่า อย่าอย่าทำพี่น้องอย่าขังอย่าขังอย่าอย่า อย่าโอ้โหไอออยชัวร์ไอออยอย่าทำพี่ออยน้อง ไอออยอย่าทำพี่นะ อย่านะ ไหนดูสิ มีศพหรือเปล่าโอเค เอาอีกแล้ว <coughs> เฮ้ยกูว่าแล้วตู่ภพทอนี่เอง
มาใคร
ผมเจอสี อะไรวะสีม่วงเดินผ่าน
โอเคครับพี่พิมพ์
อ่ะสีม่วงพี่สีม่วง
ไม่ใช่ผมครับสีฟ้า
หนูว่าสีม่วงนะ
โอ้
ใช่ไหมเราเรายังเรายังเจอกันอยู่ใช่ไหมน้องเจ
ย
ใช่
น้องเจเดิน
เจน้องเจเจส้มแล้วสีฟ้าเป็นเชื่อผม สีฟ้าเดี๋ยวเองเองต้องเชื่อต้องเชื่อผม สีฟ้า เชื่อผม เชื่อผมดิสีฟ้า
ไม่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสืบให้ฟังนะ โอ้ยทำไมไม่เชื่อ
เนี่ยอ๋อไม่
พี่พี่อิมพี่อิมทำเด็กทะเลาะกันจะด้วย
คือแบบเด็กเด็กเด็กแม่งแบบโน้มน้าวโคตรโน้มน้าวโคตรง่ายเลยอะ
โอเคเดี๋ยวตานี้ตาสุดท้ายนะครับน้องๆ ฮัลโหลครับ
ไปนะ
ตาสุดท้ายนะพี่เดี๋ยวเล่นตานี้ตาท้ายละ
โอเคพักผ่อนพักผ่อน
ได้ไปกดเลยพี่
พักพักหูกับพักท้องหน่อยไม่ไหว
เออปวดท้อง
ขอเป็นหน่อยว่าอยากฆ่าเด็กๆว่ะ
กูก็อยากเป็น
โอเคเจอกัน ตาแรกมันแพ้ไม่ใช่เหรอ จุกรู อ๋อเดี๋ยวจะเลิกแล้วครับ เอาไว้เอาไว้วันหลังฮะวันหลังเล่นด้วยกันได้ครับผมแต่วันนี้จะจะเลิกแล้วครับผม นะครับผมไว้คราวหน้าครับผม เฮ้ย ใครกัน
มีคนตายอ่ะ
ใครกัน ใครกัน
สีม่วงมั้ง สีม่วงมั้ง
ตาสุดท้ายก็ไม่ให้น้องเขาเล่น
สีม่วงมั้งดูกล้องบ่อยมั้ง
กูเห็นกล้องกระพริบตลอดเวลาเลย
เออกล้องกระพริบตลอดเวลาเลยดูกล้องบ่อยมั้งก็เลยโดนซะ
เออ
อย่าสืบไปซะ
คนจะได้สมัครได้เลย
อ่า คนคนเจอมีเบาะแสไหมครับคุณมีเบาะแสไหมครับคุณเสียบ
มีเบาะแสว่าใครไม่ได้เป็นเนี่ย
ว่าไงครับ
คุณพูดสิสีอะไรไม่ได้เป็น
สีเหลืองกับสีขาว
เฮ้ยคุณพูดผิดแล้วสีแดงสีแดงไม่ได้เป็นพูดสิ
ผมไม่เห็นไงเออสีแดงก็ไม่ได้เป็นสีแดงก็ไม่ได้เป็น
สีแดงไม่ได้เป็นพูดเออ
มันเหลืออยู่แค่สองคนแล้วตอนนี้มันเหลืออยู่
หนูก็อยู่ สีแดง
ไม่
สองคนแล้ว
หนูก็เลยไปนั่นเลย
แต่แต่สีสีแดงอยู่กับผมพี่สีแดงอยู่กับผมในห้องไฟ
โอ้งั้นก็เหลืออยู่สองคนแล้วเนี่ย เนี่ยฆาตกรเหลือสองคนแล้ว
แต่ไม่แน่นะแต่ไม่แน่นะไม่แน่เหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ย
น้องเจไปน้องเจไปน้องเจไปไม่ค่อยพูดเป็นชัวร์น้องเจไป
มันเป็นบ่อยด้วย
เออพูดน้อยพูดน้อย
ฆ่าใช่ปะล่ะแค้นใช่ปะล่ะก็เลยฆ่าซะ
เออดูกล้องใช่ไหมปาดซะ
ทำ quest กันด้วยนะเราไม่เคยชนะ quest กันเลย
ห้องไอ้นั่นเลย
โอ้ผม quest เสร็จตลอดเลยนะคนเป็นผีพี่ต้องพี่ต้องบอกคนเป็นผีพี่
โอ้ quest เสร็จนะ
จริง
ผมก็เคสพี่หนูเหนื่อยแล้ว
เป็นผีขี้เกียจเป็นผีขี้เกียจทำแล้วไอ้เหี้ยท้อ
เออบวชหนูเถอะหนูเป็นแล้ว
<laughs> เราเป็นจริงๆอ่ะเนี่ย
พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อืมเป็น
โอเคครับ
ผมไปก่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
หนูหมั่นไส้สีม่วงไง
<laughs>
เอาเรื่อง
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วก็ขอบคุณนะครับ ตอนมึงหรือเปล่าเพื่อน มึงคือคนนั้นหรือเปล่า คนที่ตามหามานานแสนนานหรือเปล่าเพื่อน หวังว่าใช่ คนที่ฉันตามหา
เอ็มเค
ไม่ทำอะไรเนี่ย ใครปิดไม่ปิดไมค์ quest กูจะเสร็จอยู่แล้ว นั่นแล้ว
เอ็ม เค
ไอ้นี่
เอ็ม เค
กี้มีเสียงเราหลุดออกมาเราปาดใครเราจะปาดใครพูดสิ
เอ็ม เค
อะไร
อย่าอย่าเอาอีกแล้ว
น้องเอ็ม
เอ็ม เค ทำไมไม่ทำ quest เลย
บอกพี่สิว่าเราเล็งใครไว้บอกพี่มาดีๆเดี๋ยวพี่จะมอบไปมอบถึงที่
ผมผมขอคนหนึ่งนะวะ
ใครใครเราอยากฆ่าใครเดี๋ยวพี่เดินไปมอบเลยอยากฆ่าใคร
ผมขอสีเหลืองเลยวะ
<laughs>
ถูกเลือก
โอ้ถูกเลือก
คืออะไรวะ นี่เหลือ quest อันสุดท้ายแล้วเนี่ย quest
ไปพี่ไปให้น้องเขาฆ่าหน่อย
กูเป็น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินตามกันหมดเลยแล้วก็ให้ให้เขาฆ่าสีเหลืองแล้วเราก็ report เป็นไง content content
นี่คือ content เหรอเนี่ย
น้องเอ็มแกโกรธอะไรฉัน
เห็นเห็นเชอรี่บนหัวพี่อะ
อ๋อเชอรี่โอเคผมโหวต skip ให้โอกาสน้องได้ฆ่าคนให้โอกาสน้องได้เล่น
โหวตตัวเองด้วยโหวตโหวตตัวเองด้วยอ่ะ ปวดปวดหัวแล้วอะไรเนี่ย เรียกกูงง
ไปเราเดินตามสีเหลืองนะทุกคนเดินตามสีเหลือง แล้วก็ให้ให้น้องให้น้องปราดแปรด
ไป ทำ quest หน่อยอันสุดท้าย
ให้น้องปราดแปรด
เออพี่หนูเหนื่อยมาก
โอเคเจอกัน
เนี่ยกูเหลือ quest สุดท้าย
ฆ่าเลยพี่ฆ่าเลยฆ่าสีเหลืองเลย ชอบคอนเทนต์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำ quest ก่อน
ยังห่วง quest อีกเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วฮะใครเป็นวะ
ฆ่าสิพี่ ไม่ค่ะ ฆ่าแล้วค่ะ
แน่ยืดเวลาเข้าไปอีก
เออ อ้าวฆ่าเร็วพี่เร็วค่ะ
ดาวผมยังไม่มาเลยใจ
เอาพี่ไม่ฆ่า
นั่นแน่ นั่นแน่เฮียกูปวดเยี่ยวแล้วเนี่ย
<laughs>
กูปวดเยี่ยวแล้วมึงมุดท่อทำไม
ปราดมันซะปราด โอ้โหบอกสีเหลืองแล้วบอกสีเหลือง
เรียบร้อยคอนเทนต์
ไอเด็กทรยศ
คอนเทนต์จัดจัด
ไอเด็กทรยศ
นี่ก็สาววิ่งกลับมาค่ะ
ไอเด็กทรยศแล้วบอกสีเหลือง
ลงท่อด้วย
แล้วบอกสีเหลืองสีที่มึงเล็งคือสีแดงมึงมึงตาบอดสีเหรอ
เชอรี่สีแดงไง
โอ้
เดี๋ยวนี้
แม่มเอ้ย
โคตรปั่น
นี่มันสีแดงไง
แม่งเลือกสีกูด้วยเลือกสีกูด้วย
ไอ้เหี้ย
ฆ่าคนอื่นมันไม่มีคอนเทนต์ไง
แม่ม
ฆ่าเจ้าของช่อง
เอ้ยนรก
มึงใกล้วงสวิงไอ้สัตว์
ไอเด็กนรก
โหวตตัวเองด้วย
เอ้ยอุตส่าห์โหวต skip ให้ไม่น่าเลยนะมึงโหวตมึงโมโหเลยโมโหเลย
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วมีการโดดลงท่อด้วย
บอกสีเหลืองกูก็ใจชื้นเลย เดินไปเดินไปทับเลยเดินไปทับที่เลย ปราดเขาให้ โอเคครับขอบคุณน้องเอ็มมากนะครับเดี๋ยวพวกพี่เดี๋ยวพี่เลิกแล้วครับ ขอบคุณน้องเจเจด้วยนะครับอะไรนะฮะ
พี่เล่นมาไหนอีก
อ๋อวันธรรมดาครับวันประมาณวันจันทร์ถึงศุกร์ครับผมสองทุ่มสองทุ่มครับสองทุ่มครับสอง
เราเรามาเล่นวันไหนอะน้องเจ